หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าหม้ออัดแรงดันไฟฟ้า 5.6 ลิตรจาก ROMMELSBACHER ทำได้แค่อาหารคาวเท่านั้น บอกเลยว่าทุกคนคิดผิด เพราะว่าเครื่องตัวนี้นะคะ ยังมีโปรแกรมสำหรับอบเค้กมาให้ด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาทำเมนูเค้กไข่กันค่ะ จะมีวิธีทำเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือส่วนของไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งใส่น้ำตาลค่ะ ลงไปครึ่งนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ตีให้ตั้งยอดอ่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นในส่วนของไข่แดงค่ะ ใส่น้ำตาลที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ใช้ตะกร้อมือค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน คนจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทลงในไข่ขาวที่เราตีพักไว้นะคะตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ใส่ของแห้งลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมเหมือนเดิมนะคะ โดยเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ค่ะ เทลงในหม้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ เราจะกดปุ่มไล่แรงดันตรงนี้ออกค่ะ ให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะหมุนโปรแกรมไปที่ Baking 1 ค่ะ ที่หน้าจอจะแสดงเวลา 45 นาทีนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิที่ 140 องศาค่ะ จากนั้นก็กด start ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูเค้กไข่ค่ะ ขนาดใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัว อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ
หม้ออัดแรงดันไฟฟ้า 5.6 ลิตร ROMMELSBACHER ครบจบทุกเมนูอร่อยในเครื่องเดียว อาหารสุกไว เปื่อยนุ่มง่าย ประหยัดไฟกว่า